สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go บอกลาเลิกขาดบุหรี่ บุคลิกดีขึ้น เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ คนรอบข้างไม่รำคาญ คลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อแอดไลน์เข้ามาดูรีวิว มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ จะเป็นยังไงถ้าคุณเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ และมันทำให้คุณต้องสูญเสียดวงตาทั้งสองข้างไป คุณได้ตาบอด คุณต้องยอมรับความเป็นจริง และใช้ชีวิตอยู่อย่างเศร้าสร้อย แต่แล้วในวันหนึ่ง คุณได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง และทุกครั้งที่เจอกัน เธอได้มาเติมเต็มความรู้สึกที่คุณขาดหายไปนาน และนี่คือเรื่องราวของชายตาบอดที่โชคดีที่สุด ที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ Blind เล่ห์รักบอด หนังได้เปิดตัวมาที่คู่สามีภรรยาคู่หนึ่งนะครับ สามีมีชื่อว่ามาร์ค มาร์คเขาเป็นนักเก็งกำไรเล่นหุ้น ส่วนภรรยาสาวแสนสวยของมาร์ค เธอมีชื่อว่าซูซาน และวันนี้ทั้งสองคนกำลังแต่งตัวเพื่อจะไปงานเลี้ยงของคนในวงการเล่นหุ้น และเมื่อมาถึงที่งาน มาร์คก็ได้ไปคุยกับเพื่อนของเขา เขาก็ได้บอกกับเพื่อนๆเขาไปว่า ตอนนี้เขารู้ข้อมูลภายในของบริษัทยาแห่งหนึ่ง ให้เราเทขายหุ้นให้หมด แล้วค่อยกลับไปช้อนซื้ออาทิตย์หน้า เราให้โอนเงินที่ได้ทั้งหมดเข้าบัญชีของครอบครัวของฉัน เพื่อหลีกเลี่ยงภาษีตอนนั้นเองซูซานที่กำลังคุยกับเพื่อนๆอยู่ก็ได้เดินเข้ามาหามาร์คเพราะว่าเธอได้ยินเกี่ยวกับบัญชีของครอบครัว มาร์คก็เลยบอกเธอไปว่าไม่มีอะไรมาก แค่มีแผนจะซื้อบ้านฤดูร้อนหลังใหม่ เลยไม่อยากใช้บัญชีบริษัทให้มันยุ่งยาก และเมื่อเวลาผ่านไปแผนการของมาร์คก็สำเร็จ เขาได้ขายหุ้นทั้งหมดแล้วช้อนซื้อคืนในสัปดาห์ถัดไป เขาทำกำไรได้มหาศาล แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รู้ว่ามาร์คนั้นใช้ข้อมูลภายในในการซื้อขายครั้งนี้ ทางตำรวจจึงได้ไปตามจับเพื่อนของมาร์คและเพื่อนของมาร์คก็ได้ซัดทอดมาถึงเขา ขณะที่ซูซานกำลังเล่นโยคะอยู่ ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาตามตัวเธอให้ไปพบกับมาร์ค ตอนนี้มาร์คได้อยู่ในเรือนจำ ทางตำรวจไม่ได้ให้เขาประกันตัว ซูซานก็ได้ถามมาร์คไปว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้น มาร์คก็บอกว่าทั้งหมดนี้เป็นความผิดของเพื่อนของเขา ถ้าเพื่อนของเขาไม่ขึ้นให้การก็จะไม่มีหลักฐานซัดมาถึงเราได้ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดที่ตำรวจไม่ให้ประกันตัว ก็เพราะมันเป็นคดีใหญ่และเงินมหาศาล แต่ไม่เป็นไร ทนายของผมจะจัดการเรื่องนี้เอง แล้วหนังก็ตัดมาที่ศูนย์บริการคนตาบอดแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาชื่อว่าเควิน เควินเขาอาสาจะมาเป็นคนอ่านหนังสือให้คนตาบอดฟัง คนตาบอดคนนี้เขามีชื่อว่าบิลนะครับ บิลนั้นเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงโด่งดัง เขาได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้เสียดวงตาทั้งสองข้างไป ตอนนี้เขาตาบอด แต่ว่าก็ยังเห็นภาพลางๆอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วเควินเองที่เขาอาสามาอ่านหนังสือให้บิลฟัง ก็เพราะว่าเขาอยากจะทำความรู้จักกับบิล และอยากจะได้เทคนิคการเขียนหนังสือจากบิลนั่นเอง บิลนั้นเป็นคนเจ้าอารมณ์ไม่ค่อยจะแคร์ความรู้สึกของใครเขาบอกกับเควินไปว่าจริงๆแล้วเขาอยากจะได้คนอ่านหนังสือที่เป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายแบบนายและตอนนี้ศาลก็มีความเห็นว่าซูซานนั้นมีความผิดแม้ว่าจะได้รับประโยชน์จากการกระทำของสามีแต่ศาลเชื่อว่าซูซานอาจจะไม่ได้รู้เรื่องถึงการกระทำเหล่านั้นดังนั้นศาลจึงเห็นชอบว่าให้ซูซานทำงานรับใช้ชุมชนหนึ่งร้อยชั่วโมงโดยมีผลในทันทีซูซานจึงไปรายงานตัวที่ศูนย์บริการคนตาบอดและทางเจ้าหน้าที่ก็ได้พาเธอขึ้นไปรู้จักกับบิลพอซูซานแนะนำตัวไปว่าเธอชื่อซูซานดัชแมนเมื่อบิลได้ยินนามสกุลเขาก็พูดขึ้นมาว่านามสกุลนี้เดี๋ยวนี้อยู่ยากนะเพราะบิลก็รู้เหมือนกันว่าสามีของซูซานนั้นมีคดีต้องติดคุกอยู่ตอนนี้แล้วตามสไตล์ของบิลเขาก็ถามไปอีกว่าผมสงสัยเหมือนกันว่าคุณมาทำอะไรที่นี่ซูซานก็ตอบว่าฉันถูกสั่งให้มาบริการชุมชนหนึ่งร้อยชั่วโมงแต่บิลยังไม่ยอมหยุดเขายังถามไปอีกว่าแล้วผู้หญิงอย่างคุณไปแต่งงานกับคนอุบาทอย่างมาร์คดัชแมนได้ยังไงซูซานไม่ตอบอะไรเธอเงียบบิลเองก็รู้ตัวเหมือนกันว่าเขาได้พูดรุนแรงไปเขาเลยบอกว่าเราอาจจะเริ่มต้นกันไม่ค่อยสวยงั้นเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะซูซานก็บอกไปว่าฉันไม่อยากเริ่มใหม่แล้วคุณจะเริ่มให้ฉันอ่านอะไรให้ฟังบิลก็ส่งกระดาษแผ่นหนึ่งไปให้เธออ่าน ที่คลาสเรียนโยคะซูซานก็ได้คุยกับเพื่อนของเธอเรื่องของมาร์คที่ต้องติดคุกแล้วก็เรื่องที่เธอไปอ่านหนังสือให้คนตาบอดฟังเพื่อนเธอก็ให้คำปรึกษาเป็นอย่างดีที่ศูนย์บริการคนตาบอดเควินก็ได้มาหาบิลตอนนี้เขาก็ได้รู้แล้วว่าบิลมีคนอ่านหนังสือที่เป็นผู้หญิงมาอ่านให้ฟังแล้วเควินก็มาบอกลาแล้วก็บอกว่ามันคุ้มค่ามากที่ได้ใช้เวลาอยู่กับคุณผมได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างสำหรับการจะเป็นนักเขียนที่ดีเหมือนคุณแล้วบิลก็บอกไปว่านายทำงานช่างเป็นหรือเปล่าพอดีที่บ้านฉันมีงานอยากให้นายช่วยหน่อยยังไงโทรมาหาฉันวันศุกร์นี้ละกันในตอนนั้นเองซูซานก็เดินเข้ามาพอดีบิลก็ได้แนะนำให้เควินรู้จักกับซูซานซูซานก็พูดแหย่ไปว่าฉันนึกไม่ออกเลยว่าจะมีใครอาสามาใช้เวลากับผู้ชายคนนี้เควินก็เลยบอกว่าตอนแรกๆผมก็ไม่ชอบเขาเหมือนกันแหละแต่พอนานๆไปเวลาที่ใช้กับเขามันคุ้มค่ามากหลังจากที่เควินกลับไปแล้วบิลก็บอกว่าผมขอโทษที่เราเริ่มต้นด้วยกันไม่ดีผมไม่มีเหตุผลที่จะทำตัวแบบนั้นกับคุณและหลังจากวันนั้นทั้งสองคนก็ได้เรียนรู้กันซูซานนั้นก็รู้ว่าบิลนั้นเป็นคนที่อ่อนไหวมากเขาเหมาะแล้วที่จะเป็นนักเขียนและก็มีอยู่วันหนึ่งซูซานได้เข้าไปเยี่ยมมาร์กในเรือนจำมาร์กก็ได้ขอให้เล่าเรื่องบริการชุมชนให้ฟังหน่อยซูซานก็บอกไปว่าเธอไปอ่านหนังสือให้กับคนตาบอดฟังคนตาบอดคนนี้เขาเป็นนักเขียนแต่ว่ามาร์กก็รู้โดยสัญชาตญาณว่ามันมีอะไรทะแม่งทะแม่งเพราะเขาเห็นว่าซูซานนั้นไม่ได้สวมแหวนแต่งงานและเมื่อกลับไปที่บ้าน ซูซานได้เข้าไปที่ห้องทำงานของมาร์คและเธอก็ไปเจอจดหมายฉบับหนึ่งเนื้อความในจดหมายเป็นผู้หญิงเขียนมาขอบคุณมาร์คที่ได้ให้สร้อยไข่มุกแก่เธอและในซองจดหมายนั้นก็ได้ฉีดน้ำหอม Chanel Number ไฟว์ ซูซานพยายามนึกแต่ก็นึกไม่ออกว่ามีใครใช้น้ำหอมกลิ่นนี้เธอจึงได้นัดเพื่อนมาคุยเพื่อปรึกษาเรื่องนี้ซูซานก็บอกไปว่าตอนนี้เธอไม่รู้แล้วว่ามาร์คเป็นคนยังไงเหมือนเธอโดนหลอกไม่น่าจะเป็นไปได้เลยที่มาร์คแอบมีชู้โดยที่เธอไม่รู้ตัว และเมื่อถึงวันศุกร์เควินก็ได้ไปหาบิลที่อพาร์ตเมนต์ของเขาบิลก็บอกไปว่าให้เควินช่วยทำความสะอาดห้องให้เขาหน่อยเควินก็ได้ลงมือทำความสะอาดห้องปัดกวาดเช็ดถูจัดกองหนังสือให้เข้าที่เข้าทางเช็ดฝุ่นบนโต๊ะและในตอนนั้นเองเขาก็ได้ไปเปิดลิ้นชักโต๊ะแล้วก็ได้เจอต้นฉบับหนังสือที่บิลยังเขียนไม่เสร็จเควินได้แอบเอาต้นฉบับอันนั้นใส่เป้ของเขาไปและเมื่อถึงเวลาจะกลับบ้านบิลก็ได้บอกว่าเควินฉันเชิญนายมานั่งเรียนในวิชาของฉันถือว่าแทนคำขอบคุณของฉันละกันเควินนั้นดีใจมากแล้วเขาก็กล่าวขอบคุณบิลไปแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งบิลได้จัดแจกันดอกไม้เอาไว้ในห้องพอซูซานเดินเข้ามาถึงบิลก็บอกไปว่าทุกครั้งที่คุณเดินเข้ามาในห้องนี้คุณทำให้ผมรู้สึกถึงสิ่งที่ผมไม่คิดว่าอาจจะรู้สึกได้อีกแล้วซูซานก็ยิ้มแล้วก็ถามไปว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรเหรอบิลก็บอกว่าสิ่งที่เป็นไปได้แล้วตอนนั้นเองมันก็มีเสียงโทรศัพท์ของซูซานดังขึ้นมาร์คได้โทรมาหาเธอจากในเรือนจำแต่พอซูซานเห็นว่าเป็นเบอร์ที่ไม่ได้เมมชื่อเอาไว้เธอก็ไม่รับสายหลังจากนั้นบิลก็บอกว่าให้ซูซานช่วยอะไรเขาหน่อยซูซานก็บอกว่าได้บิลได้ขอให้เธอช่วยโกนหนวดให้เขาหน่อยพอโกนเสร็จบิลก็ถามว่าเขาดูเป็นยังไงบ้างซูซานก็ตอบไปว่าคุณดูหล่อมากวันรุ่งขึ้นพอบิลมาถึงที่ศูนย์บริการคนตาบอดซูซานก็ได้มานั่งรอเขาอยู่แล้วบิลก็บอกว่าวันนี้เขาอยากจะออกไปเดินข้างนอกให้ซูซานช่วยพาเขาไปหน่อยจากนั้นทั้งสองคนก็ได้ออกไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะบิลก็ได้บอกว่าเขามาเดินเล่นที่นี่ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆแล้วเขาชอบมาที่นี่มากและในตอนนั้นเองเขาก็ถามว่าตรงสนามหญ้าด้านหน้าเนี่ยมีใครอยู่ไหมซูซานก็บอกว่าไม่มีบิลจึงได้วิ่งตรงออกไปแล้วเขาก็ได้หกล้มลงที่สนามหญ้าซูซานก็ได้วิ่งไปประคองเขาขึ้นมาแล้วก็บอกว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะพอออกมาจากศูนย์บริการคนตาบอดซูซานก็ได้ตรงไปยังร้านหนังสือแล้วไปหาหนังสือที่บิลเขียนเธอได้ซื้อมันกลับมาด้วยเล่มหนึ่งส่วนทางด้านมาร์คเขาก็ได้ให้ลูกน้องตามซูซานลูกน้องก็กลับมารายงานว่าซูซานไปที่ศูนย์บริการคนตาบอดวันละสามชั่วโมงหลังจากนั้นเธอก็ได้กลับบ้านไม่ได้ไปไหนส่วนใหญ่ซูซานจะใช้เวลาอ่านหนังสือของบิลที่เธอเพิ่งซื้อมาและถ้าวันไหนไม่ได้ไปอ่านหนังสือให้บิลฟังเธอก็จะแอบไปฟังการสอนของบิลที่มหาลัยแต่บิลนั้นไม่รู้หรอกว่าขณะที่เขาสอนอยู่ซูซานได้แอบมานั่งฟังด้วยและเธอก็ประทับใจการสอนของบิลมากแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งขณะที่ซูซานกำลังอ่านหนังสือให้บิลฟังบิลก็ได้บอกว่าคืนนี้ผมอยากชวนคุณไปดินเนอร์ด้วยซูซานก็ได้ตอบรับคำเชิญ และที่ร้านอาหารเย็นนั้นขณะที่รับประทานอาหารกันอยู่บิลก็ได้บอกว่าผมเคยมองคุณเหมือนมองหนังสือที่ปกและผมก็มองคุณผิดไปผมคิดผิดถนัดเรื่องของคุณคุณไม่ใช่คนที่ผมคิดไว้สักนิดเลยซูซานเองก็บอกว่าฉันก็มองคุณพลาดไปเหมือนกันตอนแรกฉันคิดว่าคุณเห็นแก่ตัวหลงตัวเองและก็ตาบอดแต่ตอนนี้ฉันเพิ่งมารู้ว่า คุณเห็นแก่ตัว หลงตัวเอง ตาบอด แล้วก็ยังมีเสน่ห์ด้วย หลังจากทานข้าวกันเสร็จแล้ว ทั้งสองคนก็ได้ออกไปเดินเล่น เดินชมเมือง บิลก็ได้เล่าให้ฟังว่า จริง ๆ แล้วเขาไม่ได้อยากจะอยู่ที่นิวยอร์ก เขาชอบปารีสมาก หรือว่าทางตอนใต้ของฝรั่งเศส มันมีเมืองชายทะเลเมืองหนึ่ง ตอนหนุ่มๆ เขาเคยไปเที่ยวที่นั่น เขาประทับใจมาก ซูซานเองก็บอกว่า เธอก็ชอบปารีสเหมือนกัน แต่พอมาแต่งงานกับมาร์กแล้ว ความฝันที่จะได้ไปท่องเที่ยวของเธอ มันก็หมดลง เพราะมาร์กมัวแต่ทำงานอย่างเดียว เขาอยากจะสร้างอาณาจักรของเขา แล้วซูซานก็เดินมาส่งบิลที่หน้าอพาร์ตเมนต์ของเขา พอซูซานจะบอกลา บิลก็พูดขึ้นมาว่า คุณไม่อยากเห็นเหรอว่าห้องพักของคนตาบอดเป็นยังไง เมื่อขึ้นมาถึงที่ห้องแล้ว ซูซานก็ได้เดินดูรอบๆห้อง ดูรูปภรรยาของบิล แล้วมันก็มีรูปโปสการ์ดใบหนึ่งที่ส่งมาจากเมืองเล็กๆ ทางใต้ของฝรั่งเศส เมืองที่บิลเพิ่งเล่าให้ฟัง เมื่อทั้งสองคนได้มายืนใกล้กัน บิลก็ถามขึ้นว่า ซูซาน คุณหน้าตาเป็นยังไง ซูซานก็บอกว่าคุณลองมองดูเองสิ จากนั้นบิลก็ได้เอามือไปลูบคลำที่ใบหน้าของเธอ แล้วบิลก็บอกว่า เท่าที่ผมสัมผัสคุณเป็นคนสวย แล้วซูซานก็บอกว่า ฉันก็อยากเห็นในแบบที่คุณเห็น แล้วเธอก็เอาผ้าพันคอมาผูกตาเธอเอาไว้ แล้วก็เอามือไปสัมผัสใบหน้าของบิล แล้วต่อจากนั้นทั้งสองคนก็ได้โอบกอดกัน และจูบกันอย่างดูดดื่ม คืนนั้นซูซานก็ได้นอนค้างที่ห้องพักของบิล ตอนเช้า ขณะที่ซูซานกำลังจะออกจากอพาร์ตเมนต์ของบิล มันก็มีโทรศัพท์ดังขึ้น แล้วเธอก็ตรงมายังที่ศาล และเนื่องจากการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของพยานปากเอก ซึ่งก็คือเพื่อนของบิลนั่นเอง มันเลยทำให้ทางรัฐบาลไม่มีทางเลือก นอกจากจะยกฟ้องมาร์คทุกข้อกล่าวหา เมื่อออกมาจากศาล พวกนักข่าวก็ได้ไปลุมล้อมมาร์ค แล้วก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น มาร์คก็ให้สัมภาษณ์ไปว่า ผมยังรู้สึกเศร้าใจอยู่เลย กับการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของเพื่อนรักของผม พอกลับมาถึงบ้าน ซูซานก็ถามมาร์คไปว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มาร์คก็ตอบว่าเพื่อนของเราเขาโดนรถเมล์ชน ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของเขา มันคงเป็นกรรมตามสนอง เช้าวันรุ่งขึ้น ซูซานก็ได้มาหาบิล เธอก็บอกว่าวันนี้คงเป็นวันสุดท้ายแล้ว ที่เธอจะได้มาหาเขา เพราะว่าตอนนี้มาร์คถูกถอนฟ้องทุกข้อกล่าวหาแล้ว เธอไม่มีข้ออ้างที่จะมาที่นี่ บิลก็บอกไปว่ากลับมาหาผมอีกนะ แล้วทั้งสองคนก็ได้จูบลากัน แต่ว่าตอนนั้นเองที่ด้านนอกตึกลูกน้องของมาร์คก็ได้ถ่ายรูปที่ทั้งสองคนกำลังจูบกันผ่านทางช่องหน้าต่าง พอซูซานเดินลงมาด้านล่าง แล้วเจอลูกน้องของมาร์ค เธอก็รู้ว่าเธอเดินสะกดรอยตาม และลูกน้องของมาร์คก็บอกว่าถ้าไม่อยากจะให้มาร์ครู้เรื่องนี้ ก็ต้องให้ค่าปิดปากกับเขา และพอลูกน้องคนนี้กลับมาเจอมาร์ค มาร์คก็ได้ถามว่าให้สะกดรอยตามเป็นยังไงบ้าง ลูกน้องคนนี้ก็ตอบไปว่าไม่มีอะไรมาก แค่เธอไปอ่านหนังสือให้เขาฟังเป็นวันสุดท้าย แต่ดูเหมือนว่ามาร์คจะไม่เชื่อ เขาจึงได้ซ้อมลูกน้องคนนี้ จนในที่สุดลูกน้องก็เผยความจริงว่าทั้งสองคนมีอะไรกัน แล้วมาร์คก็ตรงไปยังศูนย์บริการคนตาบอด เพื่อไปหาบิล พอได้เจอกับบิล เขาก็ซ้อมบิล แล้วก็บอกว่าอย่ามายุ่งกับภรรยาของเขาอีก ตอนนั้นเองเจ้าหน้าที่ของศูนย์ได้เข้ามาเห็นเหตุการณ์แล้วก็เข้ามาห้ามเอาไว้ ที่บ้านของบิลหลังจากที่เขาโดนซ้อมแล้ว เขาก็ได้เกิดแรงบันดาลใจที่จะเขียนหนังสือต่อ เขาจึงไปเปิดลิ้นชักโต๊ะเพื่อจะเอาต้นฉบับ แต่ว่าเขาหามันไม่เจอ ตอนนั้นเองซูซานก็ได้มาหาเขาที่ห้องพอเธอเห็นว่าใบหน้าของบิลมีรอยช้ำ เธอก็ถามว่าไปโดนอะไรมา บิลก็บอกว่าเขาเดินไปชนกำแพง ซูซานก็บอกว่าวันนี้เธอจะมาบอกลาบิลว่าเราทำแบบนี้กันต่อไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าฉันแต่งงานแล้ว บิลก็เลยถามไปว่าคุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่า ซูซานก็เงียบไปสักพักหนึ่ง แล้วเธอก็บอกว่า ฉันยังรักเขาอยู่ บิลก็เลยบอกว่าผมไม่เชื่อคุณหรอก แล้วซูซานก็เดินออกจากห้องไป บิลก็ได้วิ่งลงมาที่ด้านล่างอพาร์ตเมนต์ ถามคนแถวนั้นว่าเธอวิ่งไปทางไหน แล้วเขาก็ทิ้งไม้เท้า เอามือสัมผัสกับรั้ว วิ่งตามเธอไปเรื่อยๆ จนในที่สุดบิลก็ตรงไปยังถนน แล้วโดนรถแท็กซี่ชน แต่เขาไม่ได้เป็นอะไรมาก พอรถแท็กซี่วิ่งมาช้าๆ พอกลับขึ้นมาที่ห้อง มันเลยทำให้บิลนึกถึงเหตุการณ์ในอดีต ที่ขณะนั้นเขากำลังขับรถไปกับภรรยาของเขา ทั้งสองคนกำลังมีปากเสียงกัน แล้วในทันใดนั้นเอง มันก็มีรถพุ่งมาชนพวกเขา และเหตุการณ์นั้นมันก็ทำให้บิลได้ตาบอด ส่วนภรรยาของเขาเสียชีวิตคาที่ วันรุ่งขึ้นบิลก็ได้หาต้นฉบับเพื่อจะมาเขียนหนังสือต่อ แต่เขาก็หาไม่พบ ตอนนั้นเองเควินก็ได้มาหาเขาที่ห้อง แล้วเควินก็บอกว่าเขาเป็นคนเอาต้นฉบับไปเอง แล้วเขาก็คืนต้นฉบับให้กับบิล แล้วบอกว่าอยากให้บิลเขียนต่อให้จบ แล้วเวลาก็ผ่านไป ซูซานยังคงไปที่ศูนย์บริการคนตาบอด เธอไปอ่านหนังสือให้พวกเด็กๆฟัง พวกเด็กๆชอบเธอมาก แต่เธอไม่เคยเจอกับบิลเลย แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง เธอได้เข้าไปร้านหนังสือ แล้วก็พบว่ามีหนังสือเล่มใหม่ของบิลออกมาวางจำหน่าย เธอได้ซื้อมันมาอ่าน เมื่อได้อ่านมันแล้ว เธอก็ได้ออกตามหาบิล เธอไปที่อพาร์ตเมนต์ของเขา เขาก็ไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้ว ที่ศูนย์บริการคนตาบอด บิลก็ไม่เคยมาอีกเลย เธอจึงกลับมาที่บ้าน ในตอนนั้นเอง ซูซานก็ได้เจอเพื่อนของเธออยู่ด้านล่างตึก เพื่อนของเธอใส่สร้อยคอไข่มุก เธอจึงแกล้งเข้าไปกอดเพื่อน แล้วก็พบว่าเพื่อนของเธอนั้นใช้น้ำหอม Chanel Number ไฟว์ เธอจึงรู้ทันทีว่าเพื่อนเธอคนนี้แหละที่เป็นชู้กับมาร์ค พอมาเจอมาร์ค ซูซานก็บอกว่าฉันพอแล้ว ฉันรู้เรื่องของคุณกับเพื่อนของฉันแล้ว แล้วเธอก็ปาแหวนแต่งงานไปให้กับมาร์ค แล้วหนังก็ตัดมาที่เมืองเล็กๆริมชายทะเลทางภาคใต้ของฝรั่งเศส บิลกำลังเดินไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง พอไปนั่งที่โต๊ะบริกรสาวก็มาถามว่าจะรับเหมือนเดิมหรือเปล่า บิลก็ตอบไปว่าขอเหมือนเดิม แล้วบริกรสาวก็นำไวน์มาเสิร์ฟพร้อมกับแก้วสองใบ เธอรินไวน์ใส่แก้วทั้งสองใบ แล้วก็ถามบิลไปว่าคุณว่าจะเป็นวันนี้ไหม บิลก็ตอบไปว่าก็มีโอกาสเท่ากับวันอื่นนั่นแหละ บริกรสาวก็ถามขึ้นมาว่าบิลทำไมคุณไม่เคยชวนให้ฉันดื่มสักแก้วเลยล่ะ และในตอนนั้นเองมันก็มีเสียงผู้หญิงที่คุ้นเคยตอบขึ้นมาว่าเพราะว่าแก้วนั้นมันเป็นของฉันนะสิ ใช่แล้วมันเป็นเสียงของซูซานนั่นเอง แล้วทั้งสองคนก็โผล่เข้ากอดกัน แล้วหนังก็ได้จบลงอย่างมีความสุข ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ